นาปาสติดูท้องผ่องยุบไปหนอก็ไม่ได้เพราะหนอนี่มันมันมันยกหนอนี่เราต้องระวังตัวหนอมากคือเราต้องไม่ระวังมันไม่ใช่ไอ้นี่เราตรงตรง,ตรงเพราะมันเป็นทางรอดทางเดียวในชีวิตท่านนะครับท่านโชคดีนะที่เข้ามาฝึกแนวนี้เป็นทางรอดทางเดียวในชีวิตท่านฉะนั้นท่านฝึกมันฝึกได้ยีิบสี่ชั่วโมงท่านจะไปไหนก็แล้วแต่กายไหวใจรู้สึกอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน อารมณ์ปัจจุบันสําคัญที่สุดนะครับท่านพยายามให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันถ้าท่านเผลอไปคิดท่านก็รู้แต่จุดของท่านจะเสียอยู่คือคนหนึ่งไอ้เรื่องความต่อเนื่องอนะท่านไม่ได้จบจะคอร์สนี้อาตมาก,การันตีเลยสวันถ้าไม่ทำร่วมดรั่วจริงๆ อย่าว่าแต่ท่านเลยตมาเนี่ยขนาดเดินสองสามเดือนเนี่ยออกมาแค่วันเดียวยังรั่วเลยต้องไปไปอีกอาทิตย์หนึ่งมันถึงจะกลับอย่างพวกท่านด้วยแล้วมันลาบากก็พยายามไปกินเลี้ยงก็มือขยับอย่างเงี้ยนะครับแตอ่อย่าไปยกมือแต่จริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยคนไทยถ้าอาเซียนเข้าเนี่ยอย่างที่บอกขราวทีแล้วถ้ามันยกมือป้ารถเมย์ได้ทั้งป้า,าทัา้เทศนี้คือสัญญาของคนไทยเลยมันจะไม่มีการทะเลาะก,กันเลย นะครับอันนี้สงตัวนี้ท่านต้องทําเพราะว่าหนึท่านได้มาแล้วจากอนยัอดีตนะครับแล้วท่านทําไปเรื่อยๆไปไหนท่านก็ขยับมืออาตมานั่งรถเนี่ยทุกวันนี้ขึ้นรถปุ๊บยกแล้วครับเมื่อวานอาจารย์สุรพลนั่งหลังไม่รู้หมอเปล่าสามชั่วโมงจากโคราชมาถึงนี้ยกตลอดครับไม่เคยเมือ่อแล้วจิตท่านจะเบาความรู้สึกกายมันเบาจิตคือยกให้มันเป็นนิสัย เหมือนท่านกินข้าวเนี่ยท่านต้องกินทุกวันการยกมือก็เหมือนกันท่านต้องยกให้ปณิสัตย์คือยกให้มันชินนะไปไหนคือมีความรู้สึกว่าเราต้องยกละถึงเม่น้มันจะออโตเมติกเองจะรู้ไม่รู้ช่างมันจะเผลอไม่เผลอช่างมันแต่ยกไปก่อนไปล้านสามพิษตับเนี่ยยกอยู่สององค์เชื่อไหมพระมีอยู่เจ็ดแปดลูกเรายกอยู่สององค์กรบลุกกันเด็กอีกองหนึง่งโอ้โหวันกลับหาของไม่ไม่ไหว โอ้โหมาประกเงินจบบอกไม่เอาแต่มาไม่จับเงินเงินไม่รับเขาเ็าเขาขอไหมขอมันไม่รู้มาอย่างไรทําอะไรเนี่ยก็เห็นหลวงพ่อยกอยู่สององค์เนี่ยคนอื่นเขาไม่ทําอะไรเฮ้ยนี่ผมยกของผมตามปกติอยู่แล้วผมคุณไม่คุณไม่อยู่ผมก็ยกอยู่ที่วัดอยู่แล้วก็อันนี้สองคนเนี่ยมันมันเลยมันได้ให้เราได้นะก็ส่วนหนึ่งก็คือพวกท่านอาจจะต้องลําบากนิดนึงนะฮะในการที่จะท่านต้องไปทําต่อแต่ความต่อเนื่องเนี่ย สำคัญที่สุดนะครับขอขอย้ํานะครับความต่อเนื่องสําคัญที่สุดแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะค<ม>อที่นี่มีกว่า<ม>ท่านจบคอนี้แล้วหมดเลยใช่ไหมขอต่อไปที่สุดไปอ๋อหมายถึงว่า<ม>แล้วที่นี่ปิดแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วใช่ปีนี้ก็คือจบ<ม>อ๋อท่านบาหลวงพ่อไม่อยู่เสียใจด้วยนะท่านต้องไปฝึกเอง<ม>ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วใครมีคำถามอ่ะ ไห้ถามสักสองสามคำถามอ่ะถามนะเราอาจจะไม่เจอกันอีกนะทัานบาไม่มีแล้วนะเขาบอกแล้นะอะเ่ตั้าคำถามนี้ดีมากที่บวชเพราะต้องการเรียนรู้ซึ่งกองทุกเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าทุกข์เราอยู่ที่ไหนทุกท่านที่มาฝึกที่นี่ทุกวันนี้ ท่านมาฝึกฝนนะมาเรียนรู้ซึ่งกองทุกมาเรียนรู้ความเป็นจริงของกายและใจท่านโชคดีที่ไม่ได้เรียนเป็นตัวหนังสือท่านเรียนตรงๆรงเลยสายหลวงพ่อเทียนนี่เรียนตรงๆเลยเรียนทั้งกายและใจทุกเป็นยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจะอยู่กับท่านได้ยังไงอย่างที่อธิบายเมื่อตอนบ่ายทุกมันต้องตั้งอยู่กับท่าน เกิดขึ้นแล้วมันต้องอยู่อยู่เสร็จแล้วมันก็ต้องต้องดับยังไงต้องดับนะครับทุกอาการทุกอารมณ์ที่เข้ามาประทบกับท่านต้องดับสามีท่านมีกิก๊กท่านไม่ต้องไปด่าเขาท่านด่าเขาท่านไปฆ่าผู้หญิงคนท่านติดคุกเข้าไปหาคนใหม่เขาสบายเลยนะท่านฝึกไปเรื่อยๆจนจิตมันยอมรับสภาพแล้วต่อไป ท่านจะเป็นคนที่มีความสุขมากแล้วก็ลูกท่านครอบครัวท่านจะมีความสุขอ่ะใครมีคำถามมีไหมครับเรียนรู้ซึ่งกลองทุกนะฮะฝึกฝนตัวเองมีไหมเอาแล้วนึกจะถามอะไรมาลูกท่านไม่ต้องไปฟอรเทานะเด็กตอนนี้มีมีเกมซึ่งอันตรายมากเมื่อวานไปที่โคราช เด็กคนหนึ่งเขียนชื่อยาตาวียอหญิงยังไม่มีข้างล่างเลยแสยดงว่าความรู้สึกตัวไม่มีเขาขาดสติมากก็เด็กสิบขวบคงขาดสติตอนนี้ได้แต่พื่นว่าถ้าเขาเล่นไปบ่อยๆเนี่ยไอ้ไอไอไอสมาธิตัวนี้เขาจะไม่มีต่อไปเขาจะหลงตลอดนะฉะนั้นลูกท่านท่านคุมไม่ดีเล่นเกมให้เป็นเวลานะครับอันนี้หน้าหน้าเป็นห่วงส่วนพวกท่านก็คงไม่มีอะไรก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับใครมีคาถามไหมครับสุดท้ายแล้วมีไหม ใค <ung> รจะถามครับอาว่าวงไงถามมาเลยพูดสิครับหมอจถาหมอว่าไงเยนพริชนี้ไปช่วยหนเสตินี้ป่ะเดียวงพ่อตอบถ้าถามเรื่อ <c ười> ง <c ười> ไอ้โลกกระทัดปัจจุบันของท่านพวกเศรษฐกิจของท่านนะมาเลยเดี๋ยวคุยให้ทีเดียวเลยอ่ะใครมีหนี้อยู่ตอนนี้ยกมือขึ้นเลยยกมือขึ้นเลยใครมีหนี้บัตรเครดิตอ่ะง่ายๆยกมือขึ้นเลยมีไหมไม่มีใช่ไหมชชว์นะอยา่าโกหกตัวเองนะอนุโมทนาอาสาทุกตัวเองดังๆ <c oughs> แล้วรีบไปขักทิ้งเลยนะต่อไปใช้การชี้ <c oughs> นี่หนี้ด้านอื่นไม่มีทุกคนปลอดหนี้หมด ขอแสดงว่าโรงเรียนรุ่นุนี้เฉลี่ทั้งนั้นเลยอ่ะมีอะไรไหมครับมีไหมครับมาถามเลยอาจารย์เร็วไม่เจอกันอีกแล้วนะทันบามปิดนั้นหลวงพ่อไปเมมึงนอกแล้วนะตกลงไม่มีนะครับไม่มีก็ขอความสุขความมุดมในทรัพย์ความเจริญในธรรมปัญญาบาร,รมี และขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นตามในชาตินี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดขอเดี๋ยวยช่วยตอบคำถามก้อหมเสียดายโอกาสแล้วใครมีนี่บ้างเจ้าโยม,มือเพียบเลยท่านจะใช้นี่ให้แล้วกันเสีย <c oughs> <c oughs> ดายโอกาสนี้จงดีน้อยไปหน่อยถามเราวต้องใช้นี่ให้อยู่ก็หมอถามว่าไงเมื่อกี้นะ ใช้การชืชช่นไข่อย่างไรควาจริงพระกรรมฐานเนี่ยเป็นเป็นจิตแพทย์อย่างดีเลยนะแล้วก็จิตแพทย์ที่ไม่ต้องเสียค่าชั่วโมงเวลาไปปรึกษานะที่มริการให้ค่าชั่วโมงแพงมากเลยนะหมอจิตแพทย์แล้วก็ทางด้านสะโคโิจีทั้งหลายเนะี่ย การที่จะช่วยคนไข้เนี่ยมาว่าประการสำคัญที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่มาสังเกตเห็นหมอไสโคโลจีทั้งหลายเนี่ยรับโรคจากคนไข้เยอะเลยหมายว่ารับโรคจากคนไข้มาใส่ตัวเองเนี่ยหมอก็ผ่อยเป็นไปด้วยเหมือนกันเห็นดังนั้นเอามาว่าโคโรจีทั้งหลายเนี่ยต้องมาศึกษาวิปัสนากอร ถ้าไม่ศึกษาพััส,าสนาก่นเนี่ยจะไม่มีภูมิภ้มิป้องกันตัวเองเพราะคนไข้เข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่มีภูมิุ้มิกันตัวเองเขาจะเอาสิ่งนั้นเข้ามาหาเราโดยไม่รู้ตัวเนะเราก็ถ่ายทอดเข้ามาแต่ถ้าเรามีวิปสัสสนานเนี่ยเราจะดูคนไข้โดยที่ถ้าจะว่าไปเนี่ยทั้งขยะของเราถ้าเป็นไม่ใช่เตาเผาแบบ ติดกแก๊สด้นะเป็นเตาเผาธรรมดาเนี่ยไหมเพราะว่าถังขยะเราทะลุเลยว่างั้นเอะเพราะมันเป็นขยะที่ขยะอารมณ์ที่เป็นพิษทั้งนั้นนะแต่ถ้าว่าเป็นเตาเผาของเราใส่เข้าไปก็ไม่เลยนั้นการรับรู้ปัญหาของคนไข้เนี่ยเป็นอันดับแรกเพราะเราจะทําจิตลักษณะจิตซ,ซ,ซื่อได้อย่างไรนั่นนี่คืออันดับแรกนะถ้าเราฟัง ฟังแบบซื่อๆ,ๆแล้วก็ในช่วงที่ฟังเขาระบายปัญหาหนึ่งส่วนหนึ่งถ้าเราจิตซื่อๆได้สิ่งได้ที่เราทําคือการตั้งจิตเมตตาแผ่เมตตานเนี่ยพอแผ่เมตตาจิตเป็นโบกปั๊บนี่เราจะไม่ได้รับเชื้อนั่นเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราอินกับปัญหาของเขานะเชื้อโรคเข้ามาทันทีเลยคือโรคของเขาแหละดังนั้นเองในจุดนี้ที่ว่าอยากจะให้ คุณหมอที่ทํางานด้านนี้ทั้งหลาย,ยได้ปฏิบัติวิปัสนาเพราะจะมีปุ่มคุ้มกันเองแล้วโดยจิตที่เป็นบวกเนี่ยมันจะมีเกิดเทคนิคของมันเองโดยที่ไม่ต้องบอกวิธีการเลยแล้วมันจะรู้วิธีแก้อันนี้คือคือบอกกันไม่ได้เพราะว่าเทคนิคแต่เทคนิคมัน,น,มนจะต้องเกิดมาจากจิตที่เป็นเมตตาแล้วเท่านั้นอันนี้คืออชุน,น,นหนึ่งที่มาประสบการณ์มาเองแล้วก็หมอ พลบคงรู้จักกันนี้เนาะพลบปิยมโนธรรมซึ่งเป็นนักจิตบําบัดที่มีชื่อเสียงของมงไทยดูเหมือนจะอยู่รามาเหมือนกันเนี่ยมอมาจากรามาแล้วจะรามาไม,ไม่ได้อยู่แล้วนะก็ประการสําคัญเนี่ยจะต้องมีจิตบวกแล้วก็จิตเมตตาแล้วจิตเมตตาเนี่ยมันจะมีพลังแล้วคุณไขามาปั๊บเนี่ยพอเห็นเราคุยกับเราเนี่ยโรคกขาหายไปเยอะเลยทีเดียวนะ พลังของเมตตานี้แผ่เข้าไปนั้นการเจริญสติโดยการเมื่อมีจิตที่เป็นซื่อ,อเป็นเนี่ยมันมีเมตตาอยู่ในตัวโดยที่ไม่ต้องนึกแผ่เมตตาอย่างีมันเป็นจิตปลุกไปในตัวเราจะมองเห็นคนไข้ว่าเป็นเป็นผู้ที่คือเราจะม,มองเห็นคนที่มาหาเราว่าเป็นคนไข้จะเป็นเป็นเพื่อนที่มาให้ความรู้กับเรา เราเริ่มจะเรียนรู้อะไรจากเขานั่นแหละแล้วด้วยจิตบวกของเราเนี่ยมันจะเป็นการเยียวยาเขาโดยอ,อตัตโนมัติเลยด้วยประสบการณ์ของตัวเองไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอาามาจะชอบนั่งฟังปัญหาของคนฟังแล้วเราก็เห็นสิ่งที่เขาพูดนะ่ะสิ่งที่เขาถามเขาพูดมานะัเป็นเป็นคำตอบอยู่ในตัวยงแต่เราพลิกเข้าไปท่งนั้นแหละแต่ว่าเราจะมีจิตบวกแล้วจะเห็นคำตอบในตัวไม่ยากเลย แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ศึกษาวิปัสนาจิตของเรามันจะไม่มีพลังไม่มีไม่บวกไม่มีพลังแล้วสิ่งที่เขามันมันจะรับเข้าไปในลักษณะที่เป็นนิเก t i ฟ e เอน r g y ีแล้วนิเกติฟเอนเนอีตัวนี้เองมันจะนอกจากรักษาเขาไม่ได้แล้วเราไมจะรับโรคเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นในหลักสูตรจิตวิทยาเขาจะมีวิชาว,วิชานี้ไม่วิชาการทํากรรมฐานอะไรมีไหม ก็ไปอบรมแต่ในชั้นเรียนในวิชาเรียนโดยตรงไม่มีใช่ไหมคนับก็มีเชิญบาย,ายใหญไปอบรมไปแบเข้าคอร์สไปจัดเข้าคอร์สอบรมทางด้านนี้มีไหมมีนะเพว่าอยากจะให้มีตรงนี้เพราะจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายผู้ผู้จะไปทําหน้าที่ของหมอเองก็ดีผู้ที่มารับการรักษาจะได้ประโยชน์อย่างส่วนนี้เพะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระช่วยคนได้เยอะก็ส่วนหนึ่งคือท่านมีตัวนี้ ไม่ได้มีเมตตาแล้วปรากฏว่าช่วยคนได้ได้เยอะกว่าเยอะกว่าหมออีกแล้วก็ปัญหาวิกฤตต่างๆที่ไปปรึกษาพระแต่ไม่ใช่พระหมอดูนะพระเกจิอาจารย์ไปหมอดูก็เป่นแลแปลธาตุไปหลายๆเรื่องนั้นในตัวของวิปัสนาเองนั้นมันเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวที่จิตที่สะอาด ิม่สะอาดแต่ว่าคนที่เขามีปัญหาทางด้านจิตทางด้านความรู้สึกอะไรต่างเกี่ยวกับความสับสนคิดมากวุ่นุ่นย้ำคิดย้ำทำจนกระทั่งว่ามันเหมือนกับตีแผลเก่าตัวเองถ้ามันเจ็บตรงนี้ก็ตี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 ลงไปเนี่ยตัวนี้ก็จะช้ำเรื่อยๆจิตของเราเหมือนกับถ้าย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันต่อเข้ไปที่เดียวมันจะช้ำจิตของเราว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นทีนี้วิธีการ ก็ถ้าไม่จําเป็นมาว่าเราไม่ควรจะใช้ยากับคนไข้แะใช้วิธีการหมอมันลบเราว่า,อาตอนแรกเนี่ยที่แกไปเรียนจากอเมริกามาวันหลังจะเปิดเทปนท่านให้ฟังได้ถึงสามด้วยสาปริญาเจอด้านไซโคโรจชีจิตบำบัดเนี่ยแต่หลังจากมารักษาแล้วนี่ปรากฏว่าวันหนึ่งมีคนไข้ที่เป็นผู้ชายที่เป็นคนไข้ของแกเอง จู่ๆแกหายไปทีนี้แกกลับมาหาหมอวันลบอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าอาการที่เคยเป็นนะมันหายไปที่หมอรักษาอยู่นะแล้ววันนั้นแกมาหาแกบอกว่าตามบุตรไปหาจิตแพทย์เนี่ยต้องเสียค่าชั่วโมงใช่ไหมสามร้อยห้าร้อยก็แล้วแต่แต่วันนั้นคนไข้คนนี้บอกว่าอาจารย์ผู้มาที่นี่มาคุยธรรมดาไม่ไม่ไม่มาไม่ไมาฐานะคนไข้นะ คืออยากจะถามว่าอาจารย์รู้จักหลวงพ่อเทียนไหมบอกไม่เคยได้ยินเลยคือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อาจารย์สอนกับหลวงพ่อเทียนสอนเนี่ยใครเอาแบบใครมาเว่ากันคือสอนลักษณะคล้ายกันแต่ว่าหลวงพ่อเทียนจะสอนให้ยกมือในช่วงที่ผมหายไปผมไปปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนเดือนหนึ่งอาจารย์มันรูก็สนใจหลวงพ่อเทียนขึนานที ก็เลยให้ยุงคนนี้ไปเป็นนิมนต์ท่านเป็นนิมนต์ท่านไปฉันที่ตอนนั้นเป็นวิไลบ้านสมเด็จเนี่เป็นก็มาเป็นศรีนกครินเทรวิโรธมหาไรศรีนัครินมอสวอใช่ไหมนั่นแหละก็หลังจากได้นิมนต์พระเทียนไปแล้วพระเห็นพระเทียนก็เกิดความประทับใจในวิธีการในการพูดความซื่อใสบริสุทธิ์ของท่าน ก็มาก็เลยนิมนต์พระของโคทเรียนอาจารย์ทองอาจารย์ดาไปอบรมให้กับนักศึกษาและคนไข้ที่มอสววตั้งแต่นั้นมาก็ก็อา่านศึกษาวิธีการของเฮียนแล้วไปเขียนเขียนวิทยาสาราใกล้หมอก็เอาวิธีการของโคทเฮ็นไปลงว่าวิธีการรักษาโรคจิตประสาดด้วยตัวเองก็ให้มาเจริญสติแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อ มาสนใจการเจริญสติแบบนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการเราจะเอาความคิดเนี่ยไปแก้ความคิดเนี่ยไม่ได้โดยลักษณะทั่วไปเอาความรู้สึกไปแก้ไปแก้ความคิดเพราะความรู้สึกเป็นต้นต่อของความคิดเพราะฉะนั้นพอเรากลับมาที่ความรู้สึกปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับปัดความคิดนั้นออกไปก่อนความรู้สึกตัวนั้นเวลาเกิดความคิดขึ้นปั๊บเนี่ยอย่าไปพยายามปัดความคิดออกไป หรือพยายามสลัดความคิดเอาความคิดไปแก้ความคิดมันจะไม่ตกแต่ให้กลับมาที่ความรู้สึกพอกลับความรู้สึกชัดๆปั๊บเนี่ยหมายความความคิดที่มันมีอยู่มันก็หายไปก่อนแล้วความคิดที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยไม่ใช่ความคิดเก่าความคิดเก่าที่มันเกิดมาเมื่อกี้ที่เราจะไปการมันตกไปตอนที่กลับมาความรู้สึกตัวพอกลับความรู้สึกตัวพราความคิดที่เป็นอดีตปั๊บมันตกไปหลังจากความรู้สึกตัวความคิดที่ใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความคิดเก่าแล้วเป็นความคิดที่ใหม่ พราะฉะนั้นอย่าเอาความคิดไปแก้ความคิดในวิธีการแต่เอาความรู้สึกไปแก้ความคิดเหมือนเราจะเอาความมืดไปไล่ความมืดมาไล่กันไม่ได้แต่ต้องเอาแสงสว่างไปไล่ความมืดเพราะตอนรู้สึกตัวนี้เป็นแสงสว่างแต่ความคิดมันมาจากวิชาคือความมืดเพราะฉะนั้นจะเอาวิชาไปแกอวิชาไม่ตกนั้นสิ่งที่หมอถามก็คือว่าเราจะช่วยคนป่วยได้อย่างไรนั่นคือเราต้องจับความรู้สึกเรียนรู้ความรู้สึกระหว่างความรู้สึกจะเป็นเวทนา แต่ความรู้สึกที่เป็นสติสองอย่างเนี่ยในช่วงปฏิบัติต้องแยกสองอย่างออกให้กันให้ชัดเพราะส่วนใหญ่ถ้าเราแยกสองอย่างนี้ไปชัดเราคิดว่าความรู้สึกตัวที่เป็นเวทนากับความรู้สึกตัวที่เป็นสติอันเดียวกันอย่างสมมติว่านั่งเนี่ยความรู้สึกที่เป็นเวทนามันคือรู้สึกหนักหรือเบาใช่ไหมสบายไม่สบายแต่ใครเป็นผู้รู้ความสบายหรือไม่สบายันใครเป็นผู้รู้จิตใช่ไหมดูผู้รู้นั่นแหละ จิตเป็นผู้รับรู้แล้วใครเป็นผู้เห็นอาการของหนักเบาอันนี้ระหว่างรู้กับเห็นเหมือนกันไหมไม่ใี้เด็กที่อยู่ห้องสวดธรรมแกเอางานมาบทความให้เขียนแล้วคุณพ่อก่อนทีญ่ๆคุณพ่อผมกถามผมระหว่างรู้คิดกับเห็นคิดเนี่ยอันเดียวหรือเปล่าอ่าอันเดียวเอามาก็ย้อนถามบอกว่าถ้าคุณอยู่ในห้องเนี่ยคุณจะเห็นห้องนี้ไหม ไม่เห็นครับถ้าคุณจะเห็นรูปห้องทั้งหมดคุณจะทำยังไงคุณต้องออกไปจากต่อห้องนี้แล้วไปยืนห่างหาห้องแล้วคุจะเห็นรูปห้องทั้งหมดการรู้ความคิดหมายของคุณอยู่ในห้องนั้นคุณอยู่ในความคิดคุณรู้ว่าคุณคิดอยู่เด็กออกจากมันไม่ได้นี่เรียกว่ารู้ความคิดคือยังอยู่ในความคิดแต่การเห็นความคิดคือออกมาจากความคิดคนที่จะเห็นความคิดได้หมายความว่าคนที่จากความรู้สึกเป็น ถ้าจาับความรู้สึกเป็นปั๊บเนี่ยขนาจาับความรู้สึกชัดๆเนี่ยความคิดเก่ามันดูดออกไปแล้วก็เราก็ออกมาละออกมาได้นะแล้วกลับเข้าไปดูอีกทีนึงการกลับเข้าไปดูอีกทีนี้คือเป็นตัวสติคือการเห็นเห็นความคิดดังนั้นหลวงพ่อเทียนถ้าถึงมั่นใจที่จะเน้นตัวรู้สึกตัวตัวรู้สึกตัวเนี่ยมาผ่านอาจารย์กรรมาฐานเมื่อหลายท่านไม่มีใครที่จะเน้นยำ้ำหลวงพ่อเทียนและในช่วง30ปีในการสอนท่านเน้นย้ำเรื่องตัวนี้ตัวเดียวตัวรู้สึกตัวนี้เดียว แต่ว่าบริบทต่างๆนั้นแล้วแต่ว่าท่านจะพูดกับใครในสิ่งแวดล้อมไหนที่จะนําเหตุการณ์มาประกอบบอริบทแล้วแต่เหตุการณ์แต่ในส่วนตัวหลักตัวเม,มน์ก็คือตัวรู้สึกตัวเท่านี้นั้นให้ให้มาถึงเชื่อมั่นว่าตัวรู้สึกตัวนี่คือตัวพุทธ,ธิจาพุทธะที่แท้จริงเขาเรียกว่าเป็นจิตเดิมแท้ก็เรียกจิตเดิมแท้ แต่ว่าตัวรู้สึกตัวมันเหมือนน้าําใสๆน้ําที่ออกมาจากต้นทานน้ำใสๆเพราะน้ํนาใสๆตัวนี้แหละมันจะสามารถไปแปลสภาพได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นจิตซื่อๆจิตใสๆมันสามารถจะไปแปลสภาพเป็นความคิดได้ทุกอย่างแต่จิตของเราที่ปรุงแต่งมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปมันได้เฉพาะเรื่องแห้เช่นว่าคุณจะเอาน้ํากาแฟเนี่ยไปซักผ้าไม่ได้คุณจะเอาน้ํา แดงน้าหวานเป็นสภาพแต่น้ำกาแฟน้ําแดงน้ำหวานล้วนแต่พุงแต่งมาจากน้ําส่าเป็นต้นเป็นเป็น,เป,นเป็นตัวเขาเรียกว่าสารตั้งต้นของมันคือน้าําส่าเพราะนั้นสติสคือความรู้สึกตัวจึงเป็นสารตั้งต้นของทุกเรื่องแต่ว่าเราจะต้องให้เข้าใจและสามารถแยกมาเป็นเพราะมีลักษณะปนกันไาย้อย่างเราจะใช้คําว่าจิต แล้วคาว่าสติเราใช้คําว่าวิญญาณเราใช้คําว่าญาณใช้ว่าปัญญาสติมันคามันเยอะแยะไปหมดเลยแต่ตัวไหนและที่เป็นความรู้สึกตัวเพียวเพวล้วนเนี่ยเราต้องสัมผัสให้ได้ก่อนเมื่อเราสัมผัสความรู้สึกตัวล้วนได้แล้วนะต่อไปเราจะไปแยกใช้เป็นอะไรเนี่ยเราก็จะรู้จักวิธีการดัะนั้นเวลารู้สึกตัวแบบเคลื่อนไหวแบบรู้สึกตัวให้รู้ล้วนโดยที่ไม่ต้องนึกถึงภาพของมือที่เคลื่อนไหว เวลาเดินโยงกลมก็ไม่ต้องนึกถึงภาพของเท้าที่เดินเวลารู้สึกตัวก็ไม่ต้องจาเป็นต้องนึกถึงอิมเมจถึงร่างกายจะให้รู้สึกว่ามันหนักมันเบามันสบายไม่สบายตัวหนักตัวเบาตัวสบายสบายที่มีน้ําหนักเบาเนี่ยเขาเรียกว่าเวทนาแต่ในส่วนที่เข้าไปเห็นและบําบัดเวทนาหนักเบาให้ออกไปตามท้องการที่ตัวนี้เป็นความรู้สึกตัวในว่าสติ แต่ความรู้สึกตัวที่ฝรั่งใช้กับความรู้สึกตัวที่ที่คอนเซปต์ในพุทธศาสนาต่างกันฝรั่งจะใช้คําว่า conscious เช่มั้ย conscious u p t o u p h a t ไปแต่ว่าพอไปใช้คําว่า mindfulness ฝรั่งกับไม่ get เออเขาไม่ใช้คำ mindfulness แต่พอไปใช้คําว่า aware เขา get นะเพราะฉะนั้นคําว่า mindfulness ก็มาใช้ aware awareness aware of แต่ความตระหนักรู้ความรู้สึกตัว ดังนั้นในเขาเย self ียเซล a w เออชัดเจนขึ้นมาทำไมเัาร,รู้สึกตัวท่วพร้อมเซลอ w ว r e ดังนั้นเราพยายามที่จะให้แยกออกระหว่างตัวอ w วร์คือความรู้สึกตัวล้วนๆกับความรู้สึกตัวที่ไปเป็นผู้หนักเป็นผู้เบาเป็นผู้สบายเป็นผู้มาสบายล้วนเป็นเวทนามีสองระดับความรู้สึกตัวที่เป็นเวทนามีสองระดับระดับกายเรียกว่า เวทนาเย็นละนอนอ่อนแข็งเค่งตึงที่เราสัมผัสได้แล้วระดับจิตหรือระดับวิญญาณก็คือความรู้พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบอันนี้เป็นความรู้สึกทางใจตัวนี้ก็ไม่ใช่สติยังเป็นเวทนาอยู่เพราะเวทนาสองชั้นแต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกตัวโดยสัญชตาตญาณพอเข้าไปเป็นผู้มันจะเข้าไปเป็นผู้ ร่วมกับเวทนาเพราะเนื่องจากมันไม่มีกําลังพอไปรู้ว่าขาเจ็บแต่ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าความรู้สึกเจ็บแต่รู้ว่าฉันเจ็บพอตัวฉันเจ็บปั๊บเนี่ยตัวฉันทุวนั้นมันกลายเป็นตัวรู้ที่เป็นอัตตาไม่ใช่ตัวรู้ที่เป็นตัวตัวรู้ล้วนที่เป็นปัญญาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวรู้ที่เป็นสติตัวรู้สัญชาติดาณมันจะไปรับใช้อัตตาตัวตนเพราะมันสําคัญว่าเย็นร้อนอาแข็งเป็นเราเป็นของเรา แต่พอเรามาเจริญสติตัวนี้มากๆเข้าเนี่ยมันแปลงตัวสติดิบๆคือสติสัญชตาตญาณให้เป็นสติปัญญาญาณโดยกลับมาห่างออกมาไม่เข้าไปใกล้กเหมอนก็รู้กับเห็นนะถ้าสติสัญชตาตญาณคือรู้คิดแตส่สติที่เป็นสติปัญญาญาณคือสติปัะญานคือเห็นคิดต่างกันใชไหมเรารู้ปวด แต่ฉันเป็นผู้ปวดแต่ถ้าหากว่าเห็นปวดนี่ฉันเป็นผู้เห็นแต่ความปวดไม่ใช่ฉันฉันไม่ปวดความปวดเป็นความรู้สึกชนิดหนึ่งที่เป็นความไม่พอดีของร่างกายก็จะเป็นรูปเป็นนามพุ่มาทันทีเห็นรูปเห็นนามเพื่อเห็นความรู้สึกอันนี้ต้องเห็นอย่างนี้บ่อยๆเพราะเนื่องจากว่าเราไปรู้ไปเห็นในฐานะเป็นเรามาตลอดไม่รู้กี่พวกกี่ชาติเพราะนั้นมันง่ายมากที่จะไปเห็นว่าเราเป็นอย่างนนั้เราเป็นอย่างนี้ นั้นเวลามาเจริญสติเนะี่ยถ้าจริงต้องการทําให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่มีข้อต่อรองอะไรทั้งนั้นเลยให้เชื่อไปก่อนนั่นั้นอันนี้คือแต่คนปัจจุบันนี่ค่อนข้างโชคร้ายตรงที่ว่าไม่ค่อยเชื่ออะไรไง่ายๆส่วนหนึ่งเป็นข้อดีนะแต่ข้อเสียมันก็คือไม่เอาทั้งสองด้านคือหมายความว่าไม่รับ แต่บางทีปฏิเสธแต่ถ้าหากลักษณะผู้ศึกษาไม่รับไม่ปฏิเสธแต่ขอพิสูจน์นี่คือลักษณะพุทธศาสนานะอันนี้ไม่รับไม่ปฏิเสธแล้วก็ไม่พิสูจน์อันนี้ลักษณะของคนปัจจุบันนะคือหมายก็ว่าไหนไม่ถูกใจฉันไม่รับไม่ปฏิเสธแต่ว่าฉันก็ไม่พิสูจน์เหมือนกันดังนั้นเราเป็นนักปฏิบัตินักวิปัสสนาก็ไม่จำเป็นต้องรับไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอะไแต่ขอให้พิสูจน์ เราก็จะเป็นนักวิปัสสนาได้ดังนั้นเองในจุดนี้ก็อยากจะให้พิสูจน์ความรู้สึกที่ทำนี่นะในร้อยครั้งก็ให้รู้เป็นความรู้สึกตัวล้วนๆสักสิบครั้งก็ยังดีแต่อีกส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นความรู้สึกตัวที่เป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณก็ช่างมันแต่มันมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นสติเป็นสัมปชัญญะล้วนๆแต่สําหรับคนที่มีความแหลมคมชัดเจนตรงนี้ป๊บก็อาจจะ รู้สึกที่เป็นสติสมันจะล้วนได้มากฝ่าเขามีการซักซ้อมซักซ้อมอย่างไรการที่รู้จักกําหนดความรู้สึกตัวลงในอิริบฏเคลื่อนไหวย่อยๆยเป็นสมนมติมื่อก่อนถ้ามาต้องการมันก็จะหยิบปับ๊บออกมาปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือสสงชฉติยาแต่พอเอามาฝึกตรงนี้แยกเป็นแล้วเนี่ยพอจะจับปับ๊บมาเริ่มชะลอก่อน เราก็จับไปอย่างรู้สึกตัวเราก็จับมาอย่างรู้สึกตัวตัวนี้เป็นสติใหม่ละเป็นความรู้สึกใหม่ละความรู้สึกชั้นชั้นที่สองชั้นแรกคือความรู้สึกดิบเหมือนเข้าเปลือกชั้นที่สองพอเป็นจับวิธีอย่างรู้เนื้อรู้ตัวเป็นความรู้สึกใหม่ที่เหมือนเข้าสารที่ก่อยเปลือกออกแล้วเข้าเม็ดเดียวกันนั่นแหละแต่อันนึงเป็นเปลือกอันนึงไปเป็นสารนั่นเองอย่างสมมติแล้นั่งไปรู้สึกปวดขาถ้าเป็นความรู้สึกแบบสัญญาณก็พริกเลยใช่ไหม เพราะความปวดก็หายเหมือนกันแต่ถามว่าพลิกด้วยอำนาจของสติตัวไหนโดยสัญชาติยาณใช่ไหมมันก็ได้แต่ความสบายแต่ว่าไม่ได้สติแต่ถ้าสมมุติว่าเออไม่สบายก็กำหนดรู้ก,ก่อนและแต่ชัดไม่ชัดถ้าว่ากำหนดรู้ชัดมากเนี่ยความเป็นสติทั้งสมาธิปัญญาปลุกขึ้นไปเลยแต่ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอาจจะได้ชั้นเดียวคือได้สติแต่ว่าสมาธิปัญญาไม่ได้ แต่ชัดมากๆจนเห็นการเคลื่อนเคือเห็นความหายไปของการปวดได้ชัดเจนและเห็นการเกิดขึ้นความสบายชัดเจน